โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderzz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในวีรบุรุษ สามสิบ วิกัน <laughs> เป็นเกมที่ฟังอาจจะดูแปลกๆนะฮะ แต่ว่าเกมนี้เป็นหนึ่งในเกม Exclusive ของ พี เอส พี ที่เรียกได้ว่า ผมยังไม่เคยลองเล่นเลยก็เลยอยากจะลองเล่นดูว่ามันน่าสนใจขนาดไหน โอเค มีทั้งหมด สาม โหมดตอนนี้ก็คือ โหมดฮีโร่ โหมด Evil Lord แล้วก็ Princess ก็คือจะเป็นตัวละครนะฮะ งั้นเรามาเล่นเป็นฮีโร่กันก่อนเลยแล้วกัน มีระดับตั้งแต่ normal กับ hard เราเล่น hard ไปเลย กลัวอะไร เปลี่ยนชื่อใช่ไหม เอาเป็นชื่อเรากันแล้วกัน แป๊บนะ ไปกันเลยตัวข้าสแลม ตั้งแต่เริ่มต้นนั้นมันมีเพียงแค่เวลาเท่านั้น ในช่วง stage เริ่มเริ่มเนี้ยมีเทพสององค์ที่ปะทะกันซึ่งได้แก่เทพธิดาแห่งกาลเวลา แล้วก็มีจอมมารที่ทำลายล้างโยก การต่อสู้นั้นดำเนินไปอย่างยาวนานมากแต่ในที่สุดก็จบลงแล้ว จอมมารนั้นอ่อนแอและถูกผนึกไว้โดยเทพธิดาแห่งกาลเวลาลูบี้ ซึ่งแหล่งพลังงานของมันนั้นถูกทำลาย และตอนนี้มนุษย์ก็ถือกำเนิดขึ้นมาในโลก และก็เริ่มที่จะขยายเผ่าพันธุ์ เทพธิดานั้น มาหลายครั้งหลายคราเพื่อช่วยมนุษย์นะฮะ และในปีแรกเลยที่เธอได้จูตินั้นมนุษย์ก็ต่างเรียก เธอว่า Goddess Ela อ่า มันมันเป็นเรียกว่าเป็นยุคแห่งเทพธิดาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งมีรูปปั้นของเจ้าหล่อนมากมายเอาไว้สรรเสริญ แต่ในเงามืด แห่งยุคที่แบบรุ่งโรจน์แล้วก็สว่างไสวนี้ความเกลียดชัง ก็เริ่มที่จะแพร่งพรูมาจอมมารเพื่อก่อการทำลายล้าง นี่คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่ที่ Goddess Ela หนึ่งร้อยนั้นจะให้เป็นวีรบุรุษเพื่อปราบความชั่วร้ายที่แท้จริง แทบจะอ่านไม่ทัน โอเค วีรบุรุษ สามสิบ วิ อ่า การเดินทางของวีรบุรุษ จะให้เอาข้อความสอนเล่นขึ้นมาไหม ไม่ ไม่จำเป็น อืม ฉันว่าฉันน่าจะต้องรีบทำอะไรบางอย่างละ น่าปวดหัวจริงๆ มันน่าจะมีทางที่ดีกว่านี้สิ ใครพูดวะ อ้า มีแล้วไง นั่นแหละ หมากอันสมบูรณ์แบบ ใครพูดวะ น่าจะหมายถึงเราแน่ๆเลย ไอ้ที่ ไอ้ที่ว่าหมากที่สมบูรณ์แบบเนี่ย อันนี้เป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ที่สเทรล เป็นที่ที่นักเดินทางหนุ่มได้มาถึงแล้ว ซึ่งนั่นก็คือตัวเรา สแลม ขอต้อนรับสู่อาณาจักรของข้า ข้าได้ยินมาว่า เจ้านั้นจะไปต้องการการสนับสนุนในการเดินทางต่องั้นสินะ ข้าไม่ว่าอะไรล็อกถ้าหากว่าจะมอบอะไรให้เจ้าบ้าง แต่อย่างน้อยเจ้าช่วยทำอะไรบางอย่างให้ข้าก่อนจะได้ไหม มันมี monster ปรากฏ ตัวขึ้นมาแค่แถวที่ราบลุ่มใกล้ๆเนี่ยอ่ะฮะ พวกมันนั้นก่อกรรมทำเข็ญทำให้ชาวบ้านแถวนี้อยู่ไม่เป็นสุขเลย ข้าอยากจะให้เจ้าไปลงโทษเจ้าพวก ปีศาจหญ้านั้นซะ เออ Grass Feet มันมีทั้งหมดสามตัว โชคดีนะสแลม จัดไปครับท่านองค์ราชา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอโทษผมไม่น่ากลับมาเลย หนึ่งนะ นี่ไง Glass Feed มีสามตัวเนาะ ข้าจะขอจับตาดูเจ้าอยู่ตรงนี้ได้โปรดกรุณาจัดการเจ้า Glass Feed ให้หน่อย อีกสองตัวเนาะ แจ๊ะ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 โอเค สามตัวเดี๋ยวเอาไปบอกราชาว่าเรียบร้อยโอเคเวลสองด้วย เดินอีกได้ไหม เออยังเดินได้อยู่ มันไม่ให้ค่าประสบการณ์แล้วแต่ให้แค่โกงั้นก็ เอาเวนกูจะตายก่อนได้กลับบ้านนะเนี่ย อ่ะลองคุยได้ โอ้แสดงว่าเจ้านั้นกำจัดเหล่า monster ไปแล้วเอาละทีนี้ไปรายงานชัยชนะนี้ให้กับราชาได้ฟัง อย่างที่คิดจริงๆเจ้าทำได้ดีมากเลย องค์ราชาคงจะปลาบปลื้มยิ่งนัก ขอบคุณโอ้ท่านเทพธิดาทีนี้เกาะของเราก็ปลอดภัยละอ่าโอเค ขอบใจเจ้ามากเลยสแลมเจ้าทำได้ดีมาก และจากนี้เป็นต้นไปนี่คือรางวัล หืมนั่นอะไร มีไฟฟ้าผ่าลงมาฮะ ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮ่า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  รู้สึกเหมือนว่าจะตกใจมากละสิท่าอันนี้ แฮกเคน เจ้าองค์ราชาและมนุษย์ทั้งหลายเอ้ย ข้าน่ะค้นพบเวทมนต์สุดเจ๋ง พลังที่จะสามารถทำลายล้างโยก ด้วยเวทมนต์นี้โยกเนี่ยจะระเบิดตุ้มภายในเวลาสามสิบวินาที เจ้าพวกมนุษย์โง่เง่าจงใช้เวลาที่เหลืออยู่แค่เนี้ยกับความหวาดกลัวซะเถิด ว้า ลาก่อน โอ้ท่านเทพธิดา เราจะไปต้องกำจัดเจ้าจอมมารนั่นโดยด่วนเลย ฉันรู้ละ ฉันว่าเจ้าคงจะไปสามารถกำจัดมันได้ทันใช่ไหม สามสิบวิเนี่ยนะ นี่มันไม่ใช่เพื่ออาณาจักรของข้าแค่อาณาจักรเดียวละแต่ว่าตอนนี้เรามีทั้งโลกเป็นเดิมพัน สามสิบวิโอ้ชีตกูจะตายอยู่แล้วให้กูเวลากูสามสิบวิเนี่ย โอเคเดี๋ยว เฮิร์บโอเค อ่ะ pocket full ละ อันนี้มี wood sword แค่ซื้อของนี่ อ่ะออกผิดด้านอีก มายังไงก็ต้องไปวัดดวงก่อนนี่เจ้ามาเพื่อจะกำจัดข้าเหรอ แกจะมาขวางทางข้าไม่ได้ข้าจะบดขยี้เจ้าเหมือนแมลงเลยคอยดูยา สู้ได้ก็เฮียแล้วตาย ไม่เอา กูยังเหลือแรงอยู่กูจะไปสู้มึง โอ้ยโอ้ย <laughs> ไม่ได้ไปไหนละอ้าเวลาหมด ว้าสามสิบวิแล้วทีนี้โลกก็ตูม Game over ฮัลโหล ฮัลโหล ตื่นสแลมตื่น นั่นไง ยินดีที่ได้รู้จักนะสแลม ข้าคือเทพธิดาแห่งกาลเวลา ที่จริงควรจะเรียกว่าเทพยดามากกว่า ก็อย่างที่ชื่อข้าบอกแหละว่าข้าเป็นเทพที่สามารถที่จะควบคุมการไหลของเวลาได้ อะไรนะ อืม เจ้าคงจะสงสัยสินะว่าเทพยดาอันแสนสง่างามอย่างข้ามาเกลือกกลั้วอะไรกับนักเดินทางสกปรกสกปรกอย่างเจ้า <laughs> นี่มันพูดจาไม่ให้เกียรติกูเลย ใช่แล้วละ ที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อที่จะมอบข้อเสนอ <coughs> เล็กๆน้อยๆให้ ตอนนี้จอมมารเนี่ยมันเรียนรู้เวทมนต์ที่จะสามารถทำให้โลกเนี่ยตูมใน สามสิบ วินาที นายอาจจะไวนะ เออ นายอาจจะเป็นคนที่ว่องไว แต่ว่าก็ยังไวไม่พอที่จะหยุดมันได้ เข้าใจ โลกเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็รับรองว่าตู้มแน่นอน และฉันจะทำยังไงให้แบบเป็นการช่วยเหลือดีนะ ก็นั่นนั่นแหละ คือสิ่งที่ข้าจะต้องมาบริการเจ้าไง เจ้ารู้จัก เขาเรียกว่า Goddess Service ไหมเออ บริการเทพยดา ถ้าหากว่าเจ้ามีเวลาไม่พอแล้วก็ข้าสามารถที่จะรีเวลาให้มันพอได้ อ่า ข้านั้นสามารถทำให้เจ้านั้น ใช้เวลาฟาร์มเวลน้อยลงด้วยนะ อะไรนะ ฟังดูดีเกินกว่าที่จะเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ เจ้านี่เป็นคนที่ฉลาดนะ <laughs> นั่นแหละคือประเด็นแหละ เงิน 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 ข้าน่ะรักเงินที่สุดเลย โอ้โหไอ้เหี้ยเทพธิดาบ้าอะไร ข้าน่ะจะช่วยเจ้า แต่เจ้าน่ะ ก็ต้องมอบเงินทั้งหมดให้กับข้า <laughs> เออ ช่วยนะช่วย แต่ว่าเอาเงินมา คือแบบถ้าโลกจบเนี่ย แล้วคุณเจ๊แกจะเอาเงินไปซื้ออะไรไม่ทราบ เจ้าจะต้องจ่ายค่าในการบริการเหล่านี้ มันเป็นเรื่องของการให้มาแล้วก็เอาไป เออ แบบ give and take นะ นายอยากจะรับข้อร้องขอนี่หรือเปล่าล่ะ เพื่อที่จะทำให้โลกกลับสู่ความสงบ ไอ้เชี่ย <laughs> อืม โอเค ดังนั้นทำข้อตกลงกับเทพยดาไหม อืม มันก็มีแค่ตัวเลือกแค่ yes กับ no อ่ะทำทำก็ได้ เยี่ยม ถ้างั้นเป็นอันตกลงนะ สำหรับเริ่มต้น เดี๋ยวข้าจะทำการย้อนเวลา ตอนที่เวทมนต์นั้นมันเพิ่งไล่ขึ้น โอเค ตอนนี้ที่มันเพิ่งไล่ และข้าก็จะมอบโบนัสต่างๆ อะไรให้กับเจ้าบ้าง รับรองเลยว่าเจ้าจะต้องอยากจะได้แน่นอน หวังว่าเราจะทำกำไรเป็นกอบเป็นกำ อุ๊บไม่ใช่ หวังว่าเราจะมาสานความสัมพันธ์ด้วยกันได้ <laughs> กำไร กำไรแบบเป็นกอบเป็นกำ เทพธิดาบอกกูรวยละ ดูดเงินจากสามัญชนนี่แหละ นี่ไง กลับมาตอนที่เราเพิ่งโดนสั่งเลย ไม่ต้องห่วง ผมน่าจะทำได้ โอ้โห นับเวลาละ แต่เลือดที่เหลือ โอ้โห เวลสามเลย ฉันคิดว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะหยุดเวลาให้สักระยะกันแล้วกันนะ ถ้าหากว่าเจ้าอยู่ในปราสาทหรือว่าในหมู่บ้านคนก็คือจะหยุดให้ละเราจะได้มีเวลาคิดซื้อของ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องการมันนะ โอเค เอางี้ละกันถ้างั้นเราก็ค่า จะทำให้เวลามันขยับ ต่อให้จะอยู่ในปราสาทหรือว่าหมู่บ้านก็ตามเอ้า เฮียอะไรเนี่ย กูต้องการ บอกฉันได้นะถ้าหากว่ามันเริ่มจะยากเกินไปโอเค โอ้โหไอ้ซัด ไปละ ไม่มีเวลาเท่าไหร่ โอ้โห ทันไหมเนี่ย มันเหลือแปดวิอ่ะโอ้โห ท่านเทพธิดาเออทันอยู่เว้ย อ๋อแต่ว่ามันสายไปแล้ว เขาคนนั้นจะต้องเอาเวทมนต์นี้ไปบอกต่อเกี่ยวกับการทำลายล้างโลกแน่นอน ต่อให้เจ้าจะสามารถชนะข้าได้ ก็ยังมีคนอีกมากมายที่จะลองมัน จงใช้เวลาที่เหลืออยู่อีกน้อยนิด enjoy มันซะเถิดนะ โอฟ้า โอ้ยังทันอยู่เว้ย โอเค quest clear แม่งโคตรไม่ยุติธรรมเลยไหนบอกจะหยุดให้สุดท้ายก็ไม่หยุดให้ โอ้เจ้าสามารถกำจัดจอมมารได้แล้วยอดเยี่ยมมากเลยสแลม เจ้านี่แหละวีรบุรุษ ทำไมเจ้าไม่พักผ่อนหย่อนใจในปราสาทอาณาจักรของเราจนกว่าการเดินทางครั้งหน้า อืมอย่างนี้นี่เองเจ้าจะไม่ต้องไปทันทีเลยงั้นเหรอเนี่ย ถ้างั้นแล้วก็จงกรุณารับคาราวานนี้ไว้แทนคำขอบคุณก็แล้วกัน มันน่าจะช่วยเจ้าได้ในการเดินทาง ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มาถึงเวลาที่ข้าจะต้องบอกลาเจ้าแล้วสินะขอให้โชคดีนะในการเดินทาง ได้โปรดรอก่อนสแลมท่านเทศมนตรีมีอะไรจะให้ จงรับสิ่งเล็กๆน้อยๆนี้ไปด้วยได้หรือเปล่าครับ มันอาจจะเก่าแต่หวังว่ามันน่าจะช่วยท่านได้บ้าง ดูแลตัวเองให้ดี มันคืออะไรอ่ะ โอ้โหชุดกากาก แหมสแลม ทำได้ดีมากเลยแหมท่านเทพธิดา ทุกทุกอย่างเนี่ยต้องขอบคุณฉันเลยนะแต่นายเองก็ทำในส่วนของนายได้โอเคอยู่เหมือนกัน โอ้ แต่ว่าเป็นผลลัพธ์จากการที่เราทำให้การเก็บเลเวลของนายนั้น เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำการ reset level ของนายหลังจากที่ผ่านวันนี้ไปเอ้าสรุปคือเดี๋ยวผ่านวันนี้ไปผมก็ต้องกลับมาเลเวลหนึ่งเหรอเนี่ย ทุกๆอย่างเนี่ยมันย่อมมีผลข้างเคียงอยู่แล้วกับพลังที่มันดูสะดวกแบบนี้ ยังไงก็แล้วแต่ มันมีใครบางคนตอนนี้กำลังเอาไอ้เวทเมื่อตะกี้เนี่ยไปบอกต่อ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็มันก็จะมีจอมมารองค์ใหม่ออกมาจะทำลายล้างโลกในสามสิบวิเรื่อยๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ดีแน่นายคิดว่างั้นไหมล่ะ เราจะเป็นต้องไปหยุดมัน ไอ้เจ้าพวกปีศาจชั่วนั่นด้วยกันนี้นะสแลม โอ้ไม่เอานะล่าเริงเข้าไว้ไปกันได้แล้วสแลมจะให้ล่าเริงได้ยังไงเจ๊แกได้ตังค์ผมนี่เหนื่อยเออไอ้คนเหนื่อยนี่ผม จบแล้วโอเคปิดโปรเจกต์ครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่จบมันยังไม่จบ ก็อย่างที่เจ๊แกบอกอ่ะมันมีคนไปบอกต่อ Rank Wonderful Hero เคลียร์เลเวลเลเวลห้าเงินเหลือหนึ่งร้อยหกสิบห้าให้ไปหนึ่งร้อยหกสิบห้า และหลังจากนั้น การเดินทางของสแลมก็ได้เริ่มต้นขึ้นในการช่วยเหลือเทพธิดาแห่งกาลเวลาและนำสันติสุขมาสู่ดินแดนแห่งนี้ แต่ว่าถ้าหากว่าจอมมาร ถ้าหากว่าสิ่งที่จอมมารตัวเมื่อกี้พูดเป็นความจริงแล้วก็มันก็จะยังคงมีจอมมารตนอื่นที่อยากจะไล่เวทบ้าๆนั่นในการทำลายล้างโลก และด้วยคาราวานที่ได้มาจากองค์กษัตริย์นี้สแลมนั้นจะออกเดินทางไปสู่ดินแดนใหม่ ในฐานะของวีรบุรุษสามสิบวินาทีแตก ต่อไป Continental Bridge โอเค ใครออกมาบ้างเนี่ยอ๋อมีคนมาด้วยเหรอ มีอะไรจะคุยเดี๋ยวคุยหน่อยนะ อ้าวสวัสดีสแลมทำได้ดีมากเลยวันนี้จริงๆนะ มันคงจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งจนกว่าเราจะได้ลงโทษเจ้าคนชั่วที่มันใช้เวทมนต์ทำลายล้าง แต่ว่าฉันหวังว่าเราจะเข้ากันได้ดีนะ อ่าถ้าหากว่ามีอะไรอยากจะลื้อฟื้นหรือถามไถ่บอกฉันได้ ฉันมั่นใจว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับนาย ใครเนี่ย Professor โอเค ผมชื่อว่า No All No Soul เอ่อ No Soul ไอ X X X สามตัวนี่มันถ้าเป็นเลขอ่ะมันหมายถึงว่าเลขอะไรวะแต่ช่างมันเถอะ ทุกๆคนต่างเรียกผมว่า Professor โอเค ผมจะทำการค้นพบแล้วก็อธิบายสิ่งต่างๆที่มีในโลกนี้ให้ฟัง แล้วก็จะอธิบายเกี่ยวกับ ปริศนาของโลกใบนี้ด้วย อ๋อเหรอ นี่ล่ะ ไอชาสวัสดีฉันชื่อว่าไอชา ที่ฉันเข้าร่วมคาราวานนี้มาก็เพราะว่าฉันอยากจะสำรวจโลก เส้นทางที่อยู่ข้างหน้าเรานั้นน่าจะนำเราไปสู่โลกที่แตกต่างมากมาย อ่าโอเค อ่าสวัสดีสแลมผมชื่อว่า นายัน โอเคสวัสดีนายันเป็นหัวหน้าของคาราวานแห่งนี้ เมื่อสมัยก่อนผมเคยเดินทางไปทั่วโลกแล้ว ผมเชื่อว่าผมน่าจะ มอบคำแนะนำที่มีประโยชน์ให้กับคุณได้ในอนาคต ได้โปรดอ่าก็คือยินดีที่ได้รู้จัก อันนี้ใช่ไหมไปละ To the world เอานี่เราอยู่นิวแล้วเหรอเนี่ยอ๋อนี่อันนี้มันของเก่า อ่ะลองดูลองดู เลือก equip ได้อ๋อนี่ไงเรามีอุปกรณ์อยู่นะ ไม่ไม่มีหมวก ไม่มี ไม่มีเฮียอะไรเลย อ่านี้ดีกว่าเดิมใช่ไหม ไปเลยวีรบุรุษของฉัน สตาร์ท สองแล้วสินะ ภาคสองเลยเหรอนี่เราเริ่มภาคสองแล้วเหรอเนี่ย โอเค Continental Bridge เหมือนเดิมสามสิบวิ สวัสดีสแลมรู้สึกเหมือนว่า เราจะเดินทางกันมาไกลมากเลยนะ ยังจำที่เจ้าจอมมารตัวนั้นพูดได้ใช่ปะ ว่ามีใครบางคนกำลังเอาไอ้เวทเนี่ยไปบอกต่อใช่ ดูเหมือนว่า มันจะมีจอมมารที่เรียนรู้เวทมนต์นั่นอยู่ในทวีปนี้ด้วย ดูตรงนั้นสิ อ่ะเห็นแล้วแหละ ข้าอุตส่าห์ปิดกั้นตัวเองมาถึงสามสิบปี และตอนนี้ข้าก็ไม่มีอะไรดีๆให้ทำเลย แต่แล้วจู่ๆ ก็มี นักเดินทางแก่ๆคนหนึ่งสอนเวทแห่งการทำลายล้างให้กับฉัน ฉันจะได้พังสะพานอันนั้น เพื่อไม่ให้ใครมายุ่งย่ามด้วย Perfect ทีนี้โลกก็จะตูมในอีกสามสิบวิ รู้สึกเหมือนว่าก็จะเป็นอย่างนั้นแหละมันพังสะพานไปแล้วด้วย มันถึงเวลาที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่าง เรามาช่วยโลกด้วยกันอีกครั้งเถอะนะ อยากจะซ่อมสะพานก่อนใช่ไหมเพื่อที่จะข้ามไปหาปราสาทของจอมมารได้ ดังนั้นแล้วก็เราไปรวบรวมข้อมูลในหมู่บ้านนั้นก่อน เพื่ออาจจะมีใครบางคนที่สามารถที่จะ ซ่อมมันได้ อ๋อแล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะให้ฉันย้อนเวลา ให้ไปที่รูปปั้นของเทพธิดา เอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบ กฎที่ถูกต้องสักเท่าไหร่ที่ฉันจะย้อนเวลาบ่อยขนาดนี้หรอกนะ แต่ยังไงซะ ฉันก็ยังจำเป็นต้องการเงินอีกเยอะโถ่เอ้ย เอาเป็นว่า เดี๋ยวฉันจะบอกเธอมากกว่านั้นแล้วกันเมื่อไปถึงหมู่บ้านนะสแลม โอเคสามสองหนึ่งไป หมู่บ้านก่อนเลย เอาล่ะตรงที่อยู่จุดกึ่งกลางนั่นก็คือรูปปั้นเทพยดา งดงามงดงามเหมือนกับฉันเลยแหม ชมตัวเองเก่งจังเลยนะ อย่าลืมไปจ่ายตังค์และอธิษฐานมันสามารถที่จะย้อนเวลากลับมาได้สามสิบวินาที แต่ทุกๆครั้งที่เธอใช้นั้นจำนวนเงินที่จำเป็นต้องใช้ในการย้อนเวลาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะตัวเอง สมแล้วจริงๆท่านเทพธิดาที่ท่านเป็นคนเห็นแก่เงิน <laughs> โลกจะแตกไม่สนแต่ว่าต้องได้เงิน ทำไมต้องจ่ายเงินงั้นเหรอ นั่นก็เพราะว่าเวลาก็คือเงินไงล่ะจ๊ะตัวเองไม่เคยได้ยินสุภาษิตคำนี้เหรอ เอานะอย่าไปคิดมากเรื่องรายละเอียดเลยไม่ต้องกังวลมีความสุขเข้าไว้ โอเคแค่นี้ผมก็จะ ก็จะฟังที่สามีเองพูดอยู่แต่ว่าไปคุยกับเมียเสียเวลาไปเจ็ดวิ เจ็ดวิแล้วนะ โอ้ฉันพยายามที่จะซ่อมสะพานที่มันพังแต่ว่ามันมี monster ตัวหนึ่งที่ขโมยค้อนของฉันไปอ๋อก็คือคนที่เป็นสามีเนี่ยเป็นช่างไม้พอดีฮะ มันไปถ้ำทางทิศตะวันออก บางทีเราอาจจะไปตามทันก็ได้ถ้าหากว่าไปตอนนี้แค่นี้กูก็เหลือเวลายี่สิบสามวิแล้วนะ โอเค รีบฟาร์มแถวๆนี้ก่อนเลยผมต้องการซื้อเวลากลับมา ทันไหมเนี่ย โอ้ชิต ร้อยหนึ่งเลย กูไม่มีเวลาแล้วเอาค้อนมาไอเวน นั่นไงใช่ไหมที่มันขโมยไปอ่ะ โอเคได้แล้ว เจ็ดแล้วแต่ว่าเวลากูเหลือนิดเดียว ทันไหมเนี่ย โอ้โห น่าเลือดมาก อุ้ยท่านได้ค้อนของข้ากลับมาแล้วขอบคุณมากเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวข้าจะไปซ่อมสะพานเดี๋ยวนี้เลยแล้วกัน รีบไปรีบไป ฮะนี่สามีฉันได้กลับไปทำงานแล้วเหรอเนี่ย ใช่แต่ว่าเวลากูไม่มีแล้ว ขอฟาร์มต่อแล้วกัน น่าจะยังทันอยู่นะ ถ้าข้ามไปสู้ฝั่งนั้นเป็นไงโอเคข้าซ่อมสะพานแล้วขอบคุณมากๆเลย ไม่ต้องขอบคุณหรอกตอนนี้คือผมแย่มาก เวลากูไม่มีแล้ว มาหนึ่งสองสาม โอ้เวลขึ้นแค่นี้แล้วเหรอ สักสิบเอ็ดได้ไหม โอเคลองดู อืมแผนที่จะทำลายล้างสะพานนั้นล้มเหลวงั้นสินะ แต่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 อย่าคิดว่าจะชนะฉันได้เหรอ อย่า ว่ากระจอกไอ้สัตว์ ข้าว่าแล้วเชียว ข้าใช้ข้าใช้พลังของข้ามากไปในการทำลายสะพานก็เลยไม่เหลือแรงสู้ บ้าจริงไม่น่าไปทำลายสะพานเลยอ่า เล็งไปทำลายสะพานทำไม เฟสเคีย ขอประทานโทษแต่เดี๋ยวก่อน อะไรเหรอ ขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์เอาค้อนของผมกลับมาให้ ผมอยากจะขอบคุณคุณ เพราะฉะนั้นผมจะไปด้วย และก็กรุณารับนี่ไว้โชคดีด้วยนะครับอ้าวจะมาด้วยเหรอ อะไรเนี่ย หอกไม้ไผ่โอ้โหแม่งยาจกมากๆกับตัวเรา เธอทำได้แล้วสแลมเธอช่วยโลกไว้ได้อีกครั้ง แต่ว่าเรายังหาไอ้เจ้าคนที่มันเอาไอ้เวททำลายล้างเนี่ยไปบอกต่อไม่ได้ จนกว่าเราจะหามันเจอ มันก็จะมีจอมมารมากกว่านี้มากกว่านี้ที่จะเรียนรู้เวทนี่ นี่คงจะเป็นการเดินทางอันยาวไกลเพราะฉะนั้นนายจะต้องตั้งสติให้ดีนะ ที่จริงอ่ะทุกอย่างมันจะง่ายโคตรๆเลยเว้ยถ้าหากว่าไอเทพธิดาเนี่ยแม่งไม่เห็นแก่ตังค์แบบสนับสนุนเราเต็มที่อย่างเงี้ยเออไอตอนอยู่ในหมู่บ้านมึงก็ไม่หยุดเวลาให้ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าเล่นแบบไอ้ normal เนี่ยมันจะหยุดให้อยู่นะมันจะหยุดเวลาให้เวลาเราซื้อของอะไรอย่างเงี้ย แต่กับ sucker hero เลยเหรอ แรงคือ sucker sucker hero วีรบุรุษห่วยแตกแสดงว่าผมใช้เวลามากไปหน่อยจริงๆแสดงว่าเราควรจะใช้น้อยกว่านี้สินะ โอเคถึงแม้ว่าเส้นทางจะถูกปิดกั้นโดยจอมมารแต่ว่าพอสแลมมอบค้อนให้กับช่างไม้สะพานก็ได้กลับมาทำการซ่อมแซมได้อีกครั้งจอมมารนั้น ก็ถูกจัดการไปอย่างเรียบร้อย แถมเขาสามารถที่จะ ซ่อมสะพานด้วยแค่ค้อนโง่ๆอันเดียวได้จริงเหรอเนี่ย เขาคงจะเป็น คนที่สุดยอดยิ่งกว่าจอมมารซะอีกนะเนี่ยไอ้ช่างเออไอ้ช่างไอ้ช่างไม้เนี่ยคราวหน้า เราจะไปกันที่ ถ้ำ แล้วก็ป่า Caves and Forest นะฮะ ไหนขอคุยด้วยกันหน่อยดิ มีอะไรจะคุย ทำได้ดีมากพยายามเข้าไม่มีอะไรคุยแล้วเหรอ แต่หากว่าใส่โล่แล้วก็มันจะสามารถลดโอกาสติดคลีที่เข้าจากศัตรูได้นะ ในที่สุดเราก็ข้ามทวีปนั้นมาได้สักทีฉันแทบที่จะอดใจรอที่จะเห็นอะไรที่มันรอเราอยู่ไม่ไหวแล้วก็มีแต่จอมมาร ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าในป่าข้างหน้านั้นไม่ได้มีอะไรดีนอกจากแมลงหรอกอ๋อเหรอ โอเคถ้าอย่างนั้นก็สำหรับ part นี้นะฮะเราก็คงจะเป็นต้องพอแค่นี้แหละเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน part หน้าแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ